สวัสดีครับพี่น้องนะครับ เริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ ขึ้นบันไดเลื่อนมาแล้วนะครับ แล้วเราจะไปใส่กันต่อ
ดาราเราพบดาราแล้วค่ะ ดารา ดาราไทย หลุด
เริ่มต้นจากตรงนี้
พบดาราไทย
เราจะไปขึ้นกระเซ้านะครับ กระเซ้าขึ้นเดี๋ยวกระเซ้าละ8คนนะครับ
ไอ้เก้า
นี่นะครับ กระเช้าแบบนี้นะครับ ไปมันจะบ่ทันหมูออกมา
อ่ะจูบปากกันด้วยจูบปากทำปากจู่ใส่กันน่ะหนึ่งสองสามปากจู่
ก็สิประมาณนี้ครับ จะไปขึ้นกระเช้าประมาณนี้นะครับ แล้วนะครับ เราจะใช้เวลาอยู่บนกระเช้านะครับ ซึ่งข้ามเขา 4 ลูกนะครับ ครึ่งชั่วโมงครับพี่น้องครับ นะครับ เนี่ยครับพี่น้องครับฮอดแล้วฮอดแล้วนะครับ กระเช้าละ8คนนะครับฮอดแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังต่อคิวกันมาอยู่
เข้ามา มีคนเป็นทีแต่คนหรือว่า การที่เก่าคนจะได้ ลองเบิ่ง เล่นกันเล่นเล่นในยังเข้าไป ย่านต้องถึงนะ เพราะว่า ขอพรขอพรมาจะได้สำเร็จเร็วๆครับเพราะว่าพระใหญ่อยู่บนเขา ตอนนี้กำลังรอคิวอยู่ครับนี่ก็จะเป็น
อันนี้ไลฟ์สดนะนี่
ไลฟ์สดนะครับ ใช้เวลาประมาณ
แล้ว
ผ่าเขาผ่าน้ำผ่าอะไร มาที่นี่ต้องมา
กลัวไหม กลัวไหม ไม่กลัวลงกระเช้าไปแล้วให้ไปหาพีทก่อน ถ้าไม่เจอพีทอย่าเพิ่งเดินไปไหนจนกว่าจะเจอผม เพราะว่าเราจะเดินไปด้วยกันเราอยากลงกระเช้า
เตรียมขึ้นกระเช้าครับพี่น้อง
ไม่เป็นไร อ๋อนี่กระเช้ากระจก
1 2 3 4 5 6
ใช่
ก็ทริปนี้เซตเราเนี่ยต้องไปกับบอส
ใช่ต้องไปกับบอส
เหมือนเรานั่งกินข้าว
ไป10 คนเลย
แปดแปด
เดี๋ยวนั่งรอกับนี่
เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวพี่ชายจะปิดท้ายให้ เดี๋ยวพี่จะไปดักรอคนทั้งหมดครับ
ดูสลิงดีเปล่าไม่รู้อ่ะช่วยเช็คสลิงด้วยนะ
ยายไรไหวไหมยายไร
พี่ได้เห็นไหมเนี่ยสอนอว่าอะไรเนี่ยช่วยเช็คสลิงดีๆด้วยนะ
ดูครับพี่น้องครับ
ยายไรไหวไหมยายไร
ดังเลยนะวันนี้
ครับผม
ไม่อยากดังแบบนี้เลย
ก็ปกติธรรมดาธรรมดาครับเพราะว่ายังไม่ขึ้น
อยากดังไหม อุ้ย
ขึ้นเครื่องบินสูงกว่านี้อีก
ที่ไปไหว ไปขอพรเทพเสียมาไม่รู้ว่าใครจะหายเจ็บ
คนมาขึ้นกระเช้ากันเยอะเลยนะครับ
ดังเลยนะวันนี้ใครอยากดัง
พี่แมนเขาไม่กลัวเนาะ พี่แมนเขาไม่บ่อยครับ
ผม
ปิดประตูไปเป็นเดือน
ผมมาเบิ่งแบบอย่างไว้ สิไปเฮ็ดอยู่นา
เดี๋ยวหน้าบอก
ครับ
โหนไปใส่ละล่ะ
อ่า
จากเขาลูกไหนไปใส่ลูกไหน
ต้นไม้
จากโค่นหัวหน้าไปใส่โค่นตายแหกกันวะ
แม่น จากกกแดงใส่กกดู่บ้านนาเรา <laughs>
อันนี้เขาเพิ่งเสร็จนะครับ
อา อย่าถ่ายหลายอันนี้ก็ได้มีแต่ถ่าย
แต่สิเป็นหยังอีพ่อคือบ่มาของเสือ
เอาบ่ <laughs>
มันลนอ่ะมันลน
ไปแล้วบอสไปแล้ว
บายแพนบ๊ายบายแพน แพนบ๊ายบายแพน
มีมึงน่ะกระเช้านี่มีแต่ผู้ใหญ่ๆบาดนี่ <laughs>
เขาถ่ายรูปให้เขาถ่ายไปนะครับเราไม่เอาก็ได้นะครับให้เขาทำตามหน้าที่ของเขานะครับ
ดูแม่แฟน
อู้มาเรียนไวแท้
เดี๋ยวเราจะมีช่วงที่พีคนะครับ
เรามาดูยายไรกันนะคะ ว่าช่วงนี้ยายไรจะไหวไหม ถึงขั้นบ่ถ่ายคลิปเพราะว่ากังวล
ขึ้นครับขึ้นครับ ขึ้นกระเช้าครับขึ้นกระเช้าครับ ขึ้นกระเช้าครับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เฮ้เคเค
ไปยืนตรงกลาง
ยืนสิยืนให้หมดเลยตรงนั้นอ่ะยืนโอเค
นั่งหมายถึงว่ายืนคนเดียว
โอเคเร็ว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 ถ่ายแล้ว เย้
Thank you
บ๊ายบายเด็ก
บ๊ายบาย รีบไปเถอะ
แค่เริ่มต้นอะไรก็ไม่เหมือนเพื่อนแล้วค่ะ
เอาไข่ร่องเนี่ยมีแต่กระเทยให้อยู่ได้นี่ มีแต่กระเทยให้อยู่ไม่ได้หรอกโอ้
เอาเพิ่นคือบ่ปิด
ๆอันนี้ตัวแม่กระเทยแก่เลยค่ะ
เอาเพิ่นคือบ่ปิดประตู
อย่ามาโวยวายนะตัวเองคลอดบุตรออกมา
ปิดแม่
เปิดขึ้นมาปิด
ปิดแม่
มีแอร์ไหมเนี่ย
โอ้ย
แรงมากไม่มีอ๋อเป็นลมไง
ไปเลย
กระเช้านี้มีใครบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำใจก่อน
สวยมากเลยอ่ะ
เรายืนได้ไหมนี่เรายืนได้ไหม
โอ้อย่ายืนเลยมันเอียง
ได้
ได้เรายืนถ่ายแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาก
โอ้
เนี่ย
อันนี้ยังไม่สูงเพิ่งขึ้นค่ะ
ทำไมน้ำบ้านเขาเป็นสีเหมือนบ้านเราเนาะ
บักโดน
ที่นี่เขาสะอาด
กล้าพูดสะอาดดูน้ำด้วยดูน้ำด้วย
เขาสี
ดูน้ำทะเลค่ะ
โอ้ย
อันนี้อ๋อ
ปอแปมช่วยพ่อด้วย
ใจเย็นๆพ่อไม่เป็นยัง
โอ้ยน่ากระเช้า
ประกันมีไหมพ่อ ประกันโอนให้ใคร
สวยมากขึ้นกระเช้าแล้ว
เราจะใช้เวลาอยู่ข้างบน
เขาบอกเยไลอย่างกี้เยอะ
เอาไลฟ์สดเหรอ
ไลฟ์สดอยู่
โอ้ยไลฟ์สดได้ด้วย
ได้ค่ะ
แดกดาก
หมู่มันเล่นเน็ตไม่ได้ตัวเองมันไล่สดได้
เอานี่แหละ
วิวสวยมาก
โอ้ยเลี่ยเลี่ย
เขาเรียกว่าเรียว
ไม่กล้ายืนน่ะ
ไม่ยืนนั่งเฉย
ตาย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 โอ้ย
เอียงเอียงดังตับตับ
โอ้ยคุยอะไร
โอ้ยว้าย
อย่างอ่ะอันนั่งสิพ่อนั่ง
โอ้ยกระเจ้านี่คือบ่
นั่งลงนั่งลงมันเอียงเข็มเข็ม
มันไม่เอียงหรอกยืนเถอะ
ไม่เอียง
ไม่เอามันบัง
นี่กลัวเนี่ยกลัวแล้วยืนทำไมก่อน
นั่งนั่งนั่งลงมันจะได้ถ่ายได้360
360ที่ไหนล่ะมันไม่ถึงนี่
โอ้นั่งตรงนี้30 นาทีเลยเหรอ
30 นาที
ใช่
ไอ้เบิ้งพูนยอดพูนไอ้
แล้วขากลับเราก็
ขอนั่งแบบนี้
นั่งจักสาม
จะนั่งแบบกระจกกลับลงได้บาทนี่สักลงได้บาทสักลงเด้อโอ้โอ้โอ้
ยังอันนี้ยังแค่สตาร์ท
ปูนเขาสิคะ
มาเราจะขึ้นไปนู่นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
นั้นเลย
อันนู้นน่ะยิ่งเสียวไอ้อันงอนอ่ะ
ไม่มองไม่เห็น
นั่งลงนั่งลงมันจะได้
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
มันอันแดดเว้ย
เดี๋ยวมันก็เลี้ยวค่ะ
โอ้โห
เฮ้ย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 
พี่เข็มนั่งลง
ไม่เอามองไม่เห็น
เชื่อไหม
ถ่ายคลิป
ครั้งแรกในชีวิตเลยเสียวมากเลย
ฮะบ่เคยเสียวจักเทื่อบ่
บอ
พ่อเขาบอกว่าพ่อกันชัยมาฮ่องกงต้องนั่งกระเช้า
ยังไม่เริ่มพ่อ
ยังไม่เริ่มยัง
ไม่เรา
ว่าจะสละสิทธิ์แล้วนะ
เราบ่เคยนั่งกระเซ้าเราบ่ถนัดเราเคยนั่งแต่วิวแซ่
เอาโอ้
ก็ไม่เหมือนผู้จัดการเหรอเนาะ
เอาผู้จัดการเอา
นั่งแต่เทียนเหรอโอ้ เอาน้ำมันหมดเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวน้ำมันหมด
น้ำมันใช่เชื่อเบิด
น้ำมันอะไรแหม่
เอาลง
นี่เครื่องปั่น
ลงอยู่ลงอยู่
เอาเข้าใจเครื่องอันนี้ติดกัน
เอาพ่อ
เอ้ยพี่น้องเอาขึ้นจะพ่อไว้แท้
เลยทอ
อันนั้นนักบวชวันนั้น
ที่
ขากลับจะตีเป็นกระเช้าคิดตันให้นะ
ไม่เอาเด้อ
เอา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 
เอาเด้อคิดตัน
เอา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 ให้มันได้เบิ่งข้างล่างน้ำเนี่ย
เอาตี
พร้อมยังทุกคนพร้อมยัง
ไป3 2 1เอ้ยโอ้ตายบ่
ดีแต่ไม่ใหญ่หน่อยมันไม่ใหญ่หน่อยมากดิสร้างตายเลย
แต่ว่าวิวดีมากเลยสวยมาก
นี่แหละแกไม่ยอมนั่งเครื่องบินมาดิ
ถ้าไม่ใหญ่หน่อยมา
หันกลับหลังไม่ได้เลยมันเอียงเหมือน
อย่าดองอย่าดองข้างหลัง
อุ้ยเอ้ย
สวยมาก
ไม่เป็นห่วงงั้นกลับหลังไม่ได้เลย
อย่าแนมได้เข็ม
เนียมแล้ว
เสียวขามากเลยตอนนี้น่ะ
ไม่เอากระจกแล้ว
นี่แล้วของประเทศเอาด้วยนี่
ไม่กระจกมันจะสบายกว่านี้อีก
ไม่ดูแค่ดูข้างหลังก็รู้แล้วบอลเป็นยังไง
ว่าสิบคืนแล้ว
โอ้ยก่อนคลิปต่อไปพี่น้อง
มันจะคืนไปเท่าอีกมั้งล่ะ
ไปอีกนู่น
ไปอีก